ตอนนี้คิดอะไรอย่นะเราว่าเด้คนนั้นย่ี่ไหนหัวี่ไหนวะเอด้ดิโอ๊ยโอ๊ยฮะมมี่มั้ สบายดีนะทุกคนตอนที่กำลังจะพุทโธนาเนาะที่ไปล้างหาเขาเนาะมีกระเป็นห้องน้ำพลาแก้วนะคนก็สิถาคิวอยู่ทุกคนเลยี๋ยวไปไปถาคิวของเขา่อนออกทงอทางออกก่อนออกท้ง้นนี่จะทิ้ มาที่นี่จากคนลวอันทุกคนเนะาะเพราะว่าไล่ลือแอบอบคนมาต่อับบมาขงมืง 他先跳过来的。 คุณภาษาคิวของอ่ะอยู่อดี i d เบางคนถ้าถ้าของน้ำาคนถ้าคิวอ แล้วก็เป็นทา่าหโอ้ตอนนั้นเปนะไรอย่านี้น้องคอบดีเลยนะคนทรมานทีินะท,ทีทายตอนออกด้วยทุกคนเลยตอนนี้นก็บุผมเนาะไปขอการตอนออกเลยตอนนี้ทิดเองก็ได้ออกจากของอางานแล้วทุกคนเนาะคนถ่าที่ของงามลา้วหญพวกยืนผ่ากันจนเขาเมื่อยยืน ผู้อันนั้นกอเชิญสงกับวิเนาะเพราะว่ะพาพอจะเผาแล้วเขากัดเผาโดนเน้องปตีเข้าแล้วเขาก็ะปวดเนาะต่างคนต่างขาคิ้วอ่ะนี่ที่กระชิญยางก็เอาบา,บนนยยบาดต่า,ากคนนะเขากระชิมายายบาดเลยเนาะอีบูหัวเอื่อยมากต่วเรื่อนเนี่ยมอ่ะเขาหนักก่อนแต่แจงโตบูหัวมอามาดแล้วปะเขาทำไงวะ ต้องไปทางตอนนี้ถิ t กับสียางถ่ายอายุนวดเนาะกับมูกันเราฝันมาหรือบ่แมสสียางมาถ่ายอายุนวดเนาะออันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ฉากเก่าเราจะพอนาะตอนนี้น่าจะเป็นเวลาเกือบหกโมงเลย ทะเบียนเนี่ยหกหกเนีวะยังไงโอ้ แยงก็ทรมานนะทุกคนเนาะตีอย่างอื่นั็ติดเองกได้เปลี่ยนเมี่เนาะที่แบลกๆเนี่ยอย่างเบินท่าไะ่ยังไ่เท่ามีโอกาสได้อย่างอย่างไปของคนด้เถอะเลย คิมาจะไปเที่ยวกันไปกินเขาประทองหนาำนี่กัแต่ก็มาถามเอาบตเห็นอัะมันยังไม่ทันนะอัน นาะใส่ทุกคนบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะอยู่ที่สาแก้วาาอ,อีกทไปถามมาหน่อยสิเบื่อเอาเทลมาก็จิสิได้โทรหาเลยทุกคนเพนมาตอบบัตรวันเสาร์วันอาทิตย์นี่หลายที่สุดเลยทุกคนเพราะว่า บางคนเข,า,เเขาก็ยุ่เบียเขาก็มาวันเสารวันจันทร์เนาะวันก็ร้านอยู่ไ้เลยบ่ยเอยสมยัยจักหมูจะอไไปถามว่าจี้ดวยอนานักสิทเป็นตือียังวะตพื่อนวันอาทิตย์ก็จะไปอย่างเนา,เนาะ ก็ายางมาจากอนอาด้านยางมาขึ้นรถยะหนีรถก็จะถ่าแถวนี้อ่ะทุกคนอา่าเบิง่งตอนอีดลงรถแล้วก็สีย่างเขาด่านเนาะพอสุดท้ายร้ายมันก็สียงาะนะแล้วนะอันนี้แนหะ <c oughs> ละก็สีประมาณนี้เนาะอีดกะทรละเอียดช่วกรประมาณนี้ก็พอเนาะ ติดพยายามเฮ็ดแบบอันนี้แหละคนกลายแฮงอีเคนเออ่ะให้เดาก็คือสิแม่นมีแต่คนลาวเนาะถ้าให้เดาได๋คือสิแม่นมีแต่คนลาวหลายหลายร้อยบวกฮอดพันบ่แต่ว่าหลายอีหลีแบบไปบุญางใหญ่นะแล้วคือบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าแบบไปบุญคนหลายขนาดอ่ะทุกคนถเบิ่งตอนนเด้อถเอื้อยก่อนยดีทุกคน ตอนนี้เขาก็จำออกแล้วเนาะว่าตอนที่ถับบาร์ตีเตียงกับบริษัทเนาะเพราะว่ามันสาลามุนหลายคนทลายเลยบริษัทเด็กป้าสียางออกไปอธิบายถามถามปวเออถามกลัวกับพริษั จุดตรวจการกูไม่ยังกินอ่ะตี๊ดไม้แดงตำรวจตุ๊กสำนับมาหากูนี่กสิบเป็นขัวให้กันพูชามาแลก ก็จะคลหัวมันเด็นี่่ะอย่ามนันเปมื่อยอีกทีนึงนะยืนอยู่ กัมพูชาอันนี้ก็จะเป็น a, นะกัมพูชาเนาะทุกคนเอ้าขายเครื่องขายยังตอนนี้ก็สิย่งางเผาประเทศไทยนะทุกคนอันนี้คือเองกะทิย่งางเผาประเทศไทยเห็นบันี่กะทิย่างไอร่อยสิหลายหลาย เดี๋ยวหอนบนหาคนติดเองภาษีในยุดท้ายต่อเนาะเพราะว่าย่ันเขาเจ้ายันเขาเจ้าห้บู๊ภาษีขนาดบู๊ร้านไหนเลยะเขาจะ,ะอบอกมึงเขาจะเออเขา ถ่ายแล้วก็เสียหาย,ยนี่ตอนทำถ่ายหูตอนนี้ก็ได้ทุกคนตอนน,ตนี้คือเห็นกระลาทุกคนนั่งขาเขาเอืนคิวอยู่อ,อะได้คิดอะไรเกียร์สิบเอ็ดอืมเนี่ยเขาหูคนร้ายหลาย ถ่ายแลไราเลอคนคนจะมาจิแดกคมจะกลัวนะเยเจ๊ดัองไหมวั้อคื งดมากเลยถ้าพอกันตอนเอาบานะัตเนาะและ้วก็ย่างเผาให้ไณะเ,เขากันเขาจับหนะมายเดียรเลยถ้าพอกันตอนเด้บดตรทุกคนสบายดีนะคนคนที่ก็จบํบวัตรออกเนี่ยเฮ้ยจําเผา มันนี้กําจัดความเลียเรียบรนะทุกคนก็คือของกินอนี่เขาจะเป็นบรรยากาศที่เขาอยากขอประเทศไทยเนาะวันอือนพก็จิกาเตอันอืนพฤศจิบาเตอันนี้ก็คือปจิบาเต เป็นบาทหกสิบบาทมันนี่เอมันนี่ตอนนี้ทิดเองก็สี่ห่างไปหลอดนะคนนึงด้ยเหรอดยเ Nang vân hãy luôn có tạo áo hãy lắng giữ không dưới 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 gì dưới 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 ผมกูไปใส่เลยเฮ้ยบากกันยาวเลยมันเอียงเลยฮะมัวเป็นขยาบ่ะอืมอุ้ยอันนี้เป็นขยะเุ้ยบ๊หากแตบอ่ะน,น,นี่บบที่นี่อะไรเออเออเออผมติดกัน S <S มาอยู่ป่าดงคงไพ่โอ้อากาศกดีกังทุกคนเลยจะเหม็นเย็น,นอันนี้เป็นหลังตึกเนะาะหลังตึกตะวะาอังเฮ้ยมินมินบอกวัเดียวผูผูบบอนผูก็ชิมวนเจ,จ้าห่างก็ผูอืมแอบบอ๋อ ของกินเนาะอันนี้อันนี้สาวพิมพ์มหน้าก็ไม่เนาะม,มากับสาวพิมพ์มหน้าก็ไม่บอแบนแะรง,งแล้วตังพลังก่อนเนาะทุกคน,กน,นมันต้องใส่น้นมันสูดไปไม่ไม่เที่ยงเลยไม่หองหลักขกองมาเลยเ้างสุด <laughs> <laughs> มาตรงมาลีอีกกินขนาดนี้นี่นะทุกคนเป็นบรรยากาศแบบมาลีอีกกิน ก็ยังซื้อมากกว่าเป็นลานนี่อากาเชิญโต้มาดีกินแม่งอันนี้มันดีอืมใส่อยงูกระหาตัวกบข่อยมั้ยมนแทงย้มักแงย่อืมมันแจงบล้นน่เงหอก็ใส่กันเนี่ยส่ยเลย อยู่มันย้ำเขาชงเขาบาบหลักกินแล้วกาจังไปเนาะไปสอ่งอย่างเดียวเน,น,น, <c oughs> มนิมาไปโจรกูเด้อ มูวไปเห็นกับกลองเห็นเนาะแล้วกองจานมันจะกองจานพองนี้มาลักกินก็นี่ที่ก็กินอันนั้นแล้วเนาะกินกับจีแล้วเกตสิหยางหลรดมาทุกคนเนาะหยางวลรดนะ รถเขาก็อิฐาดนวยนะนหละเนาะเป็นบรรยากาศโดยหลอบ,บรรยากาศโดยหลบหลอเวัลโอลพลัง <c oughs> พลังเช็กอ <c oughs> ินที่สากแก้วโดนให้อยู่ไะ โอ้ยตายยุงาหารสิยังน่ามัคงนจริงแต่ยากกินไทยลุงเลยนั่งินุณห่อ,อน,นี่เนี่ยวันนี้เตือนตลอดละไฟไฟเขามันถือแสกซ้อนน้ำป้านยู่ลางนี้ี

ตอนนี้ผิดป่ะซื้อหนาชาเกี้ยนะเขาซื้อแต่คนจ่ายอยู่นี่เขาซื้อเ,เพิ่นเป็นคนจ่ายโหลดให้ยุติสาปะบนเก้าป่ะเอฟหกหนึ่งปะโอ้ดทั้งหนาเนาะรถทั้งหนาเนาะทุกคนตีเตีย,ยงสัญญาเป็นรถเนาะทุกคนคลิปนี้ก็บโจบเพป็นสนิทเด้อเป็นการมาตอบันาทียัง ยังเวิ่บ่เดี๋ยวพาเลยเบิ่งเสียกันยังติดตัวเดี๋ยวขนาดวะเดี๋ยวข้วโฮมก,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 ก่อนกินเตงสูิรกิบน้ำก่อนเนาะทานนี่บ่บมเอ็นอนี่านเสียฝาอยู่นี่เนาะ เขาเอื้อนแล้วเขาเอื้อนเลยทุกคนเนาะทุกคนคลิปนี้ก็จเพิเศษนิดเด้ออาทิตย์ติดต่อพี่จีเป็นกีส่กกสัปน,นี้เนาะฝากกดติดตามสองอาทิตย์คนลราหน่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จิดต่อไปเนา,าะดีจุฬาค่ะจ้าบาย